เรื่องของคุณแม่คุณแม่ของคุณแตงโมก็คือคุณพนิดาศิระยุทธโยธินนะคะคุณแม่ของคุณแตงโมภัทริดาหรือว่าคุณแตงโมเนี่ยเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อปีก่อนนะแล้วก็มีแฟนคลับของเธอติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดปรากฏว่าความคืบหน้าวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ อ่าเกี่ยวกับเงินละพูดตรงๆนะคะปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยไปเจอเรียกว่าเป็นหลักฐานใหม่เป็นหลักฐานใหม่ลักษณะรายได้ของคุณแตงโมเนี่ย
ค่ะ
ที่มีมูลค่าปีละกว่า สิบ ล้านบาทแล้วก็คุณแม่ก็คำนวณว่าถ้าสมมุติด้วยความเคารพถ้าคุณแตงโมยังมีชีวิตอยู่นะคะจะต้องมีรายได้เท่าไหร่นะคะนี่นะที่ศาลจังหวัดนนท์นะคะนนทบุรีคุณพนิดาเนี่ยพร้อมด้วยคุณชัยวัฒน์โลมากุลที่ปรึกษากฎหมายประจำตัวของคุณแม่ก็เดินทางมาที่ศาลนนทบุรีนะคะ ตามคำสั่งนัด พร้อมของศาลจังหวัดนนทบุรีที่ให้ฝ่ายโจทก์คือคุณแม่แล้วก็จำเลยทั้งสี่ท่านคือคุณแซนคุณกติกนะคะคุณจ๊อบนะคะ แล้วก็มีคุณเอ็ม เป็นฝ่ายจำเลยที่ให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดีนะคะหลังจากที่ปอกับโรเบิร์ตเนี่ยคุณปอกับคุณโรเบิร์ตกับคำให้การรับสารภาพในชั้นศาลคุณชัยวัฒน์ที่ปรึกษากฎหมายประจำตัวของคุณแม่เนี่ยก็เปิดเผยว่าในฐานะที่ปรึกษาเนี่ย เป็นฝ่ายผู้เสียหายคุณแม่เป็นฝ่ายผู้เสียหายแล้วศาลก็มีคำสั่งให้พนักงานอัยการเป็นโจทก์แยกฟ้องจำเลยที่ สามถึงหก เป็นคดีใหม่ใช้ข้อหาเดิมที่เป็นเหตุให้ คุณแม่คุณแตงโมนะคะตกน้ำเสียชีวิตโดยทางคุณแม่ก็ยังคงติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวอยู่หลังแยกคดีออกมาทางพนักงานอัยการก็ใช้ข้อหาเดิมแล้วก็วัตถุพยานเดิมยื่นฟ้องจำเลยทั้งสี่คนที่เหลือวันนี้เนี่ยคุณแม่เดินทางมาศาลในฐานะโจทก์ร่วมในคดีใหม่นะคะแล้วก็ตรวจเจอเอกสารสัญญาจ้างของคุณแตงโมเป็นนักแสดงชื่อดังปรากฏว่าพบหลักฐานใหม่เป็นเอกสารคู่สัญญาทั้งในประเทศต่างประเทศเยอะเลยเกี่ยวกับรายได้จำนวนการโฆษณาถ่ายแบบเป็นเหตุผลสำคัญให้คุณแม่เนี่ยต้องยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายค่าเยียวยาในฐานะผู้จัดการมรดกผู้เสียหายแล้วก็ คนที่เป็นแม่ผู้สูญเสียก็คือเขาใช้สิทธิตามกฎหมายเรียกร้องแล้วเงินที่เขาเรียกร้องเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาท เพราะว่าอะไรพอเขาไปเจอหลักฐานชุดใหม่ในการคำนวณรายได้ใช่ไหมเขาก็มาคำนวณจากรายได้ต่อปีในช่วงที่น้องแตงโมยังมีชีวิตอยู่ซึ่งจะเรียกร้องจากจำเลยทั้งสี่คนที่เหลืออยู่อ้าฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
ว่าเออมันมีเอ่อมันมีรายรายได้ตรงนี้เข้ามาจริงๆนะครับ
เยอะเยอะมากค่ะ
คือวันนี้ก็จะ
มีพยาน
statement เนี่ย
ยื่นประเด็นนี้เข้าไป
เออวันนี้ยื่นประเด็นนี้
statement น้องเป็นเป็นปึกอย่างนี้เลยนะ statement เป็นปึกปึกหนา
ครับ
คุณแม่มีตัวอย่างไหมมีตัวอย่าง
ปึก อืม
มีครับมีครับตัวอย่างให้กับทางผู้สื่อข่าวต้นฉบับ
วัน ต้องต้องอยู่
ได้ครับได้
เอ่อทาง เอ็น บี ที ไปแล้วครับผม ครับ โอเคครับ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านนี่สำหรับสี่คนนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเป็นค่าค่าอ่ารายได้ที่คิดรวมแล้วใช่ไหมฮะ
เอ่อประมาณครับประมาณประมาณครับ
รวม
ครับกับอันนี้เรามีการดำเนินการยังไงบ้าง
แต่งแต่ คุณแต่ง
อ๋อ ตรงนี้นะฮะ มันเป็นคดีที่เพียงแต่ว่าเป็นคดีที่จะ
อ๋อคุณแซน
เอ่อ ผมขออนุญาตทางทางทางด้านความรู้สึกนะฮะ ก็อยากจะอธิบายว่า ในกรณีที่จำเลยนำคดีมาฟ้องหรือทำเอ่อเป็นปฏิปักษ์ต่อผู้เสียหายหรือต่อโจทก์ร่วมเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นการไม่สมควรนะฮะ เอ่อตอนนี้ การสำนึกผิดหรือการเยียวยาเป็นเหตุผลสำคัญที่จะแสดง เจตนาความบริสุทธิ์ใจนะฮะถ้าหาก จำเลยที่ยัง เหลืออยู่นะฮะถ้าหากมีการสำนึกผิดหรือมีความรู้สึกที่จะ พยายามเยียวยา
อืม
คุณแม่หรือผู้เสียหายเนี่ยอะไรก็น่าจะดีขึ้นนะฮะอะไรก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่า ในการทำ
ส่วนของ ที่ปรึกษาของคุณแม่นะแต่ทีนี้ฝั่งของทนายความส่วนตัวของแซนวิสาพัฒน์ก็คือคุณพรศักดิ์เนี่ยบอกว่าจากการที่ศาลมีคำสั่งให้พนักงานอัยการแยกฟ้องคดีมาจากจำเลยที่ให้การปฏิเสธวันนี้ก็เป็นการนัดพร้อมเพื่อสอบคำให้การและตรวจคำสั่งฟ้องของจำเลยที่เหลือทั้งสี่คนนะคะ เนื่องจากว่าในคดีแรกก็ต้องพิจารณาคดีต่อทุกคนยืนยันว่าจะขอต่อสู้คดีต่อไป นะคะแล้วก็เเรื่องที่บอกว่ามีฝ่ายจำเลยสองในสี่คนติดต่อไปยังฝ่ายโจทก์เพื่อขอไกล่เกลี่ยคดีนั้นจากการพูดคุยสอบถามในกลุ่มแล้วยืนยันว่าไม่มีแน่นอนส่วนค่าเรื่องจำนวนเงินที่เรียกร้องเยียวยามาสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาทนั้นโจทก์ต้องมีหลักฐานในการยื่นค่าไร้อุปการะต่อศาลก็เป็นสิทธิ์ของโจทก์ก็ต้องมีการพิสูจน์ต่อศาลแต่ในส่วนของทางลูกค้าตนเนี่ยจะไม่มีการพูดคุยกับโจทก์อีกเพราะว่าเมื่อครั้งก่อนที่เรียกค่าเยียวยาเป็นสี่สิบล้านบาทมาฝ่ายเรายังไม่คุยด้วยเพราะเห็นว่าก็สูงเกินไปอ่ะสี่สิบล้านเขาบอกว่าสูงแล้วนะคะถ้าครั้งนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาทก็ไม่รู้ว่าจะจะคุยอะไรด้วยอีกทีนี้ฝั่งของแซนวิสาพัฒน์เนี่ยก็บอกว่าจำเลยทั้งสี่คนเขาพูดคุยกันคร่าวๆว่าทั้งหมดจะให้ปฏิเสธเหมือนเดิมนะคะสำหรับค่าเยียวยาที่คุณแม่ยื่นฟ้องเรียกร้องเป็นเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาทนั้นไม่ขอเจรจาด้วยแล้วก็อยากให้ทางคุณแม่เตรียมตัวเอาไว้เพราะตนก็ไม่ยอมทุกกรณีเช่นกันเอาไปฟังฝั่งนี้กันหน่อยค่ะ
วันนี้ยืนยันยืนยันเพราะว่าทุกคนยืนยันนะครับแล้วก็จากที่ได้มีการคุยกันก็ยังยืนยันว่าจะต่อสู้คดี
ครับ
ครับ
แต่เห็นว่าเมื่อกี้คุณแม่บอกว่ามีมีมีเอ่อสองในสี่ ติดต่อไปเพื่อจะ พูดคุยนอกรอบแล้ว
สอง สองในสี่ไหนคะ
สองในสี่
ทำไม
สองในสี่ของสอง
ให้คุณแม่มาสัมด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ
สองคน สองคนเดิมสองคนเดิมหรือเปล่า
จะได้
ไม่
ครับ
กระจ่าง
ไม่ใช่ฮะสอ่าอ่าสี่คนที่เหลือเนี่ยสี่คนที่เหลือเนี่ยมีสองคนติดต่อไปแล้ว
ฉันว่าไม่น่ามีนะคะ
ผมว่าเมื่อวานผมยังคุยกับจำเลยที่เหลือเลยครับ
อ่า
ไม่น่ามีอะไร
ไม่น่ามีนะคะ
ไม่น่า
ทราบจำนวนเงินที่เขาฟ้องมาหรือยัง
เอ่อเดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้คุณแม่ท่านจะยื่นคำร้องเรียกค่าเสียหายส่วนแพ่งเข้ามาไหมยังไม่ทราบนะครับ
อ๋อร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านครับ
เป็นค่าเยียวยา
เอาล่ะครับ
มาเพิ่มเหรอคะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน
เป็นค่าเยียวยาที่คุณแม่บอกว่าเจอค้นเจอสัญญาของคุณแตงโมที่ยัง
มาเพิ่ม
ก็
เหลือ
ถ้าคุณแม่ใช้สิทธิ์แบบนั้นเนี่ยคุณแม่ก็มีหน้าที่พิสูจน์ในเรื่องของรายรับกับค่าเสียหายในส่วนที่ คุณแตงโมเนี่ยได้รับนะครับเพื่อเป็นการเรียกค่าขาดไร้อุปการะก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่แต่ก็ยังคงต้องพิสูจน์ในชั้นศาล
ขอโทษขอโทษนะคะ ไม่ อันนี้คือเรื่องจริงเหรอคะ
ครับ
อย่างนั้นก็เดี๋ยวคุณแม่ก็คงจะต้องเตรียมตัวเพราะว่าซันก็คงไม่ยอมอะไรในทุกกรณีของซันเช่นกันค่ะ
ครับ
คือแนวทางว่าเหมือนการประนีประนอมตอนนี้จะไม่ไม่ไม่
คือ สี่สิบ ล้านเรายังไม่คุยถ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านเนี่ยไม่รู้จะคุยอะไรเพราะพูดไม่ออกครับเพราะตัวเลขขึ้นสามหลักแล้วเดี๋ยวกลัวคุยไปจะเป็นสี่หลัก ครับ
อืม
แต่ยืนยันว่าไม่มี
จำเลยบางท่านอยู่เลยไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้ครับ
นี่นะคะ ฝั่งที่เขาโดนเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยเนี่ยสี่สิบล้านเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ดูเยอะแล้วนะแต่ก็เพิ่มมาอีกกี่เท่าอ่ะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านนะคะหลังจากที่คุณแม่ไปพบหลักฐานหลักฐานที่ว่านี่ก็คือไปเหมือนเจอสัญญาจ้างงานใช่ไหมเออก็คำนวณว่าถ้าคุณแตงโมด้วยความเคารพนะคะถ้าคุณแตงโมยังมีชีวิตอยู่จะต้องมีรายได้เท่าไหร่ก็อิงอิงมาจากตรงนั้นนะคะเรื่องนี้ก็ว่ากันไปตามกระบวนกฎหมายนะเพราะว่าแฟนคลับของคุณแตงโมนี่ก็ติดตามข่าวนี้เยอะและทุกคนก็ยังคิดถึงคุณแตงโมอยู่นะ
ค่ะ อืม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ